สวัสดีครับ ผมช่างพงครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำจุดจัมป์ของวงจรที่มี 14 ขานะครับ IC 14 ขา IC 8 ขาผมเคยแนะนำไปในคลิปก่อนแล้วนะครับ ก็คือจัมป์เพื่อรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับสำหรับโคมไฟที่ค้าง Error ไม่ติดตอนมืดนะครับ ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูกับโคมไฟโซล่าเซลล์ของท่านดูนะครับ จุดจัมป์ของ IC 14 ขาเนี่ยจะมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ แต่จะมีวิธีการครับก็คือการหนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องตรวจเช็คว่าแผงหลอดแบตนะครับ ดีหมดนะ แล้วก็ให้ถอดแผงออกเลยครับ จุดจัมป์จะอยู่ที่ IC นะครับ อยู่ที่ IC เราจะนำไฟจากแบตเตอรี่ครับขั้วบวกนะขั้วบวกของแบตเตอรี่ มาจิ้มที่ C ครับ C ตัวบนเนี่ยสองตัวเนี่ย ให้จิ้มตัวที่อยู่ฝั่งหลอดนะครับ แต่ขั้วจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ให้จิ้มไปนี่แล้วมันจะกระพริบให้นับ 6 นะครับ 4 5 6 แล้วปล่อยมือครับเนี่ยครับหลอดก็จะติดขึ้นมา หลอดติดขึ้นมานะครับ ให้ทำการเสียบแผง เสียบแผง นี่หลอดจะดับ หลอดดับแสดงว่า แล้วมีไฟชาร์จขึ้นนะครับ แสดงว่าวงจรกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแล้วนะ เรา test ถอดแผงออกดูครับ นี่ไฟติดแล้วนะครับ เนี่ยเสียบแผงกลับไฟดับ เมื่อตอนกลางวันลักษณะประมาณว่ารับแสงตอนกลางวันครับ จุดที่2ครับ จุดที่2ที่เราจะทำการจัมสายหรือจิ้มสายนะครับ ก็จะเป็นขาที่ 11 ของ IC นะครับ คือจะอยู่ฝั่งเดียวกับ C นะครับ ก็จัมบวกครับจัมไฟแบตบวกครับ ไฟแบตบวกนะครับ นับมา 1 2 3 4 ขาที่ 4 นะครับ แล้วก็จิ้มไปนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 แล้วปล่อยมือครับ ไม่ต้องบัดกรีนะครับ นี่ครับไฟก็จะติดขึ้นมาครับ แล้วเราก็เอาแผงเสียบนะครับ ไฟดับแล้วก็ไฟชาร์จติดขึ้นมาครับ ถอดแผงอีกที ไฟติดนะครับ ลักษณะกลางคืนนะครับ ต่อมาเสียบแผง ไฟดับ นี่ก็คือ วงจรทำงานครบแล้วนะครับ ต่อมาจุดที่ 3 ครับ จุดที่ 3 ก็คือ ใช้ไฟแบตบวกนะครับ ไฟแบตบวก จิ้มที่ขา 8 ครับ ขาแรกเลยนะครับ ขาแรกด้านบน จิ้มไปนะครับ อาจจะมีแสงกระพริบแป๊บหนึ่งนะครับ เราจิ้มไปมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ นำแผงมาเสียบครับ นำแผงมาเสียบ เนี่ยครับ ไฟก็สว่างติดขึ้นมาครับ แล้วก็ดับไป ดับไปเพราะว่า แผงได้รับแสงอยู่นะครับ พอเราถอดนะครับ ไฟติดขึ้นมานะครับ ลักษณะเป็นตอนกลางคืนครับ เสียบแผงอีกทีนึง เนี่ยครับ 3 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเขียนวงจรให้ดูนะครับ ครับ จุดจ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า IC นะครับ IC จะมี 14 ขานะครับ อย่างนี้แล้วจะมีจุดบนหลัง IC นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7ครับ อย่างนี้นะครับ มันจะมี เดี๋ยวผมจะบอก มันจะมีจุดอยู่ข้างล่างนะครับ จุดอยู่ข้างล่าง เราจะนับขานี้เป็นขาหนึ่งนะครับ ขาที่มีจุดเนี่ย เราจะนับเป็นขาหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7นะครับ แล้วก็ 8 9 10 11 12 13 14ครับ เนี่ย14 13 12 11 10 9 8เนี่ยครับ นะ เดี๋ยวผมจะเขียนจุดจ้ำให้ดูครับ เราก็เอาไฟจากแบตบวกเลยนะครับ B บวกเลย เนี่ยจุด B บวกเนี่ย คือวงจรต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอุปกรณ์ว่ามันจะวางอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ให้สนใจเฉพาะ IC นะครับ IC ที่มี 8 ขา มี 14 ขาอย่างเงี้ยครับ เราก็จะจ้ำนะครับจ้ำไฟ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ อ๋อมันจะมี C ครับ มันจะมี C เดี๋ยว ลืมไป มันจะมี C อยู่ข้างบนเนี่ยตัวสีน้ำตาลนะครับ2ตัวเนี่ยนะที่ผมบอกนะ นี่ อยู่บน IC เลยนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็เอา IC เป็นหลักนะครับ เนี่ย เห็นไหมอ๋อนี่ นี่นะครับ สีมันจะอยู่อย่างนี้นะ และอยู่อย่างนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ จุดจ้ำแรกที่ผมแนะนำไปก็คือจุดนี้ เนี่ยนะครับ เนี่ย จุดนี้นะครับ นี่ จุดนี้ให้นับ6นะครับ นับ6ไฟมันจะกระพริบนะครับ ไฟชาร์จ ไฟที่ชาร์จนะครับ จะกระพริบอยู่6ครั้งนะครับ6ครั้ง6ครั้งก็เอาสายที่จิ้มออกนะครับต่อมาอีกจุดหนึ่งก็คืออันนี้จุดที่1นะครับ จุดที่1จุดที่2นะครับ จุดที่2ก็เป็นหมายเลข11ครับนี่เราจะนับมาจากนี่1 2 3 4นะครับ เป็นขาที่11นะครับขา11เราก็จิ้มไปนะครับแล้วก็นับไป6ครั้งนะครับ6ครั้งก็เอาออกนะครับ อันนี้เป็นจุดที่2นะครับ จุดที่3ก็คือหมายเลข8ครับ จุดที่3ขอเขียนมาทางนี้นะครับ ขอเขียนมาด้านนี้นี่จิ้มแตะไปแป๊บหนึ่งคือหลอดไฟนะครับ อันนี้ขาที่8เนี่ย ขาที่8เนี่ยหลอดไฟนะครับ หลอดไฟจะกระพริบขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ดับไป เราจะต้องเอาแผงนะครับ เสียบแผง เสียบแผงแล้วก็ไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อถอดเพื่อรีเซ็ตครับ ถอดสายออกเพื่อรีเซ็ตมันก็จะคืนค่านะครับต่อมาใครยังที่ไม่ทัน8ขานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูให้ฟังนะครับสำหรับ IC 8ขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ จุดอยู่ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมเคยแนะนำไปว่าใช้ B บวกนะครับ ทุกอย่างก็ต้องใช้ B บวกนะครับ B บวก มาแตะที่ขา2แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็อ้อมไปแตะที่ขา6แป๊บหนึ่งนะครับ หลอดไฟก็จะติด หลอดไฟก็จะติดมาแวบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาแผงมาเสียบนะครับ เอาแผงมาเสียบเพื่อคืนค่าโรงงานนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้กับทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่มันจะมีIC 8ขา2ตัวนะครับ อย่างนี้ เนี่ย8ขา2ตัวเนี่ย นะครับ ก็ให้เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งเลยนะครับ เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งเลยจิ้มไปเลยนะครับ หรือว่าจิ้มตัวนี้ไม่สำเร็จก็มาจิ้มตัวที่2เนี่ยครับ ก็ได้เลยนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ เป็นการคืนค่าโรงงานเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นการแนะนำนะครับ แนะนำไปมากกว่า ครับใครมีอะไรสงสัยก็ทักถามมาใต้ YouTube นะครับ ใต้เม้นต์นะครับ ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ